ร้านรองดี รองเท้ามือสองของแท้แบรนด์ดัง Nike Adidas Puma Asics Converse Vans และแบรนด์อื่นๆ ในราคาสุดคุ้ม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะ สวัสดีครับ พบกับผมคนป่าบ้าบอลอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ก็นะมาเจอกันดึกหน่อย มีใครคิดถึงพี่คนป่าบ้างไหมครับเนี่ยนะ วันนี้ก็จะเป็นแผน manager ดาวทองของน้องริวนะครับ น้องริวก็ ส่งแผนมาหลายครั้งแล้วแต่พี่ไม่มีเวลาทำให้สักทีนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ตามสัญญานะครับ หลังจาก ผัดผ่อนมาหลายครั้งนะครับ ก็มีเวลาได้ทำแผนให้น้องริวแล้วเนาะ ก็แผนนี้นะครับ ตอนนี้พี่ก็ ใช้อยู่จนขึ้น ดาวทอง B ได้แล้วแหละ แต่คิดว่า ถ้าปรับปรุงต่อไปอีกสักนิดนึงก็น่าจะขึ้นดาวทอง A ได้ช่วงนี้ ต้องยอมรับว่า Ranking Manager นี่ คนเล่นโหดมากๆนะครับ ทีมโหดแล้วก็คนเก่งๆนี่ ฟาดฟันกันดุเดือดจริงๆ การที่ขึ้น A ทองได้นี่ไม่ง่ายเลย แต่ว่า เราต้องใช้ความพยายามแล้วก็เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ แผนของน้องริวนะครับ น้องเขาก็บอกว่าคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งค่า AI เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Tactic Formation จะเป็นยังไงกันบ้าง แนวรุกแนวรับวันนี้จัดมาให้ครบแน่นอนนะครับ ไปเริ่มกันที่ การตั้งค่า AI กันก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่า ไม่ว่าจะทำกี่คลิปกี่คลิปนะครับ ก็ต้องมีคนถามเกี่ยวกับ AI มาทุกคลิปเลย นะวันนี้จัดให้ดูไปเลย ก็ตามนี้เลยนะครับ AI Custom นะ เป็นตัวออโต้ นักเตะเปลี่ยนตัวเองปานกลางแล้วก็ส่งบอล อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตามนั้นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อที่ ทีมกันก่อนนะครับ Formation ก็จะมาในรูปแบบ 5-4-1 นะครับ ก็ช่วงนี้เห็นคนใช้หลัง 6 กันค่อนข้างจะเยอะนะ ก็แผนนี้ก็ถือว่า ออกมาแก้แผนหลัง 6 ได้พอสมควรเพราะว่า attacking midfield 3 ตัวนี้นะครับ RAM CAM แล้วก็ LAM นี่ค่อนข้างจะ ขึง แนวรับของคู่ต่อสู้ได้ดีนะ ตรงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ก็ช่วยให้พวกที่อุดๆนี่ต้อง นะหนาวๆร้อนๆกับการโดนยิงไกลไปบ้าง เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้นะครับ เป็นนักเตะที่ยิงไกลดีๆ ก็จะแจ่มเลยนะ แล้วในนี้ก็ แนวรุกแนวรับนะครับ ใครดูไม่ทันก็กดพอสเอาแล้วกันเนาะ และนี่ก็คือแท็กติกนะครับเป็นแท็กติกที่ 3 อันนี้นะ จุดเด่นของแท็กติกนี้นะแปลกดีก็คือ การเล่นกับเกมรุกจะใช้ การยืนตำแหน่งแบบตามแผนนะครับ ส่วนเกมรับก็เป็นอิสระ เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับ จังหวะเกมก็จะ ปานกลางค่อนไปทางช้าส่งลูกสั้น แล้วก็เกมรุกก็ปานกลางนะครับเปิดบอลก็10ระยะใกล้นะครับแค่นี้แหละ แล้วก็เข้าทำแค่22เนาะแต่ก็ถือว่ายิงไกลเนี่ยค่อนข้างจะบ่อยเหมือนกันถึงแม้ว่าจะเข้าทำ22ก็ตามเนาะ เกมรับ pressing ตลอดทั้งเกมแล้วก็ดุดันเยอะเยอะมากเลยเหมือนกันนะบางจังหวะก็ มีพรวดพลาดบ้างแต่ว่าส่วนมากแล้วจะเข้าบอลค่อนข้างหนักนะถ้าไม่ได้บอลก็ฟาวไปเลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มของทีมเป็นปานกลางนะแต่ว่า พี่ก็ปรับค่อนข้างบ่อยเวลาเกมเสียเปรียบก็อาจจะปรับเป็นบุกบ้างนะอันนี้ก็แล้วแต่เราจะแก้เกมยังไงเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกดแรงกันเลยดีกว่า ก็วันนี้มีเวลาแค่เกมเดียวนะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะแพ้หรือชนะนะดูกันเต็มๆเกมไปเลยนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเอาเองว่าแผนนี้ ดีหรือไม่ดียังไงหรือว่าถ้าเราจะเอาไปปรับปรุงจะแก้ตรงไหนยังไงนะครับ โอเคครับก็ตัดช่วงเปลี่ยนตัวไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มีลุงเปเล่ด้วยนะเนี่ย มูลค่าทีมก็ 3,200 ล้านก็แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ ดูแล้ว เป็นนักเตะบวกสูงๆหลายตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตำนานด้วยนะ เกมเริ่มแล้วนะครับ เลือกแท็กติกที่3นะครับตามนั้น เรารูปส่งให้ชวายสไตเกอร์เคมองฟิสชวายสไตเกอร์เอฟเฟนแบกเราดูปโอ้โหเร็วมากนะครับพากไม่ทันกันเลยทีเดียว โดนตัดบอลได้นะครับเปิดมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงเบียโฮบไหลมาก็ยิง ติดอีกครับมงก็ไม่ได้อีกครับ บอลน่าจะเข้าทาง ให้ซ้ำเข้าได้บ้างนะครับเนี่ย เหมือนฝั่งตรงข้ามก็เป็นฟูลทีมเยอรมันกันนะครับ น่าสนใจทีเดียว โพโดสกี้ตัดบอลได้เบียโฮบลากเลี้ยงเข้ามาก็ยังเลาะไปไม่ได้ครับ เราดูซัดลูกนี้ก็ฉลับกองหลังนอยเออร์รับสบายครับ ลุงเปเล่แทงมาให้คาสโตร โหล็อกกลับเข้ามาอย่างนี้ซัดเรียบร้อยเลยครับโทมัสมุลเลอร์ โดนจนได้ครับโดนไวมากๆ โดนไวแบบนี้นี่เหนื่อยครับ ไม่เป็นไรตั้งเกมกันใหม่ เราดู จ่ายมาให้ฟริส ทำชิ่งกันแล้วจังหวะนี้ <laughs> บอลออกไปแบบ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ จ่ายล้ำหน้าไปหน่อย คู่ต่อสู้เริ่มตั้งเกม ขึ้นมาใหม่มุลเลอร์แทงมาให้คาสโตรล็อกกลับเข้ามามงลูกนี้ เกือบโดนอีกลูกหนึ่งครับ เล่นน่ากลัวดูโอ้โหดูจังหวะทำชิ่ง เล่นดีมากเลยครับคู่ต่อสู้วันนี้ แผนนี่ เหมือนจะมีกองหน้า3ตัวแล้วก็ CAM ตัวหนึ่งนะ จ่ายบอลค่อนข้างจะพลาดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็ตามที่เห็นเลยแล้วกันนะครับแผนเจ้าของแผนให้มายังไงแล้วก็จัดไปตามนั้นนะครับ ตามที่น้องริวให้มานะ จังหวะนี้เบี้ยวหบพลิกออกมา เกือบโดน ค่อนข้างทำเกมน่ากลัวเลยนะเนี่ยแผนน่าสนใจมากสำหรับคู่ต่อสู้นะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีดีดูแทงบอลลูกนี้มาโยนเข้ามามงไม่ได้ครับ โดนคู่ต่อสู้ตัดบอลไปได้อีกแล้วเนาะ ทำเกมค่อนข้างสวยนะครับ นักเตะเขาก็เป็นนักเตะสาย manager ด้วยแหละ พวกมุลเลอร์พวก นะ มีหลายตัวเลยที่ เล่นโหมด manager ดีนะครับ มุลเลอร์คาสโตร แล้วก็ เคดิร่านะครับก็ เป็นสาย manager อยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้เปเล่ มีเปเล่แปลกปลอมมา1ตัวนะครับ ตัดบอลมาได้ชวายสไตเกอร์ <laughs> ลิ้นพันหมดแล้วจังหวะนี้ชวายสไตเกอร์ยิงไม่ได้ครับ มันควรจะต้องได้ปะ เนี่ยจำนวนการยิงประตูก็5-3นะครับมากกว่า แต่มันโดนบล็อกได้ทุกทีเลยครับ จังหวะนี้เปิดมาติดก็เสียลูกเตะมุมอีกนะครับ เบียร์โฮป ทำชิ่งกับเราดู เอฟเฟนแบกไหลให้ชวายสไตเกอร์ เบรเม่แทงมาให้ชวายสไตเกอร์เราดูแทงมาให้ชวายสไตเกอร์ แล้วก็เปิดติดออกไปนะครับ โพดอสกี้โยนเข้ามาติดครับโดนตัดบอลไปได้ เวลาก็เริ่มหมดไปจนถึงครึ่งหลังแล้วนะครับเนี่ย นาทีที่65แล้ว รูปเกมเหมือนจะเป็นรองแต่ว่าโอกาสทำประตูนะใกล้ๆกันนั่นแหละเนาะ แต่ก็ยังไม่ได้สักทีหนึ่งฟริสยังส่งให้เบรเม่ ทำชิ่งกับเจโรมโบเต็ง โพดอสกี้ไหลเบียโฮปทำชิ่งกับชวายสไตเกอร์ลากเข้ามาไม่มีจังหวะยิงครับอ้าวพลิกได้เฉยแล้วยิงเข้าไปเลยครับ ตำนานนี้ก็มั่วดีเหมือนกันนะครับ พลิกเข้ามาเข้าเท้าซ้ายแล้วก็ยิงเลยครับนึกว่าจะไม่ได้แล้วเชียว นาทีที่72นะครับ ตีเสมอได้แล้วนะครับ1-1ก็เกมกลับมาเสมอกันอีกครั้งนะครับ ก็จำนวนการยิงประตูนี้ต้องถือว่าเยอะกว่านะ แต่ต้องมาไล่ตีเสมอแบบนี้ เบรเม่ ทำชิ่งกับโพดอสกี้หลุดไปทางกราบซ้ายแล้วก็โยนมาแต่ก็ไม่ได้ครับ เหมือนจะโดนสวนอีกแล้วนะครับตัดบอลได้ เบียโฮปลากเข้ามาโพดอสกี้ยิงลูกนี้ติดเซฟครับแล้วก็ซ้ำอีกทีออกไปไหนไม่รู้ครับ น่าจะขึ้นนำได้ก็ไม่ได้เนาะ คู่ต่อสู้เริ่มทำเกมขึ้นมาบ้างแล้วก็ โอ้โหตอกส้นลูกนี้สวยมากแล้วหลุดมาทางซ้ายเอาไหลเข้ามายิงโดนเลยครับ นาทีที่86เปเล่ครับ เหลือแค่4นาทีเท่านั้น ไม่น่ารอดครับ ยังไงโพดอสกี้ หลุดมาทางซ้ายโยนเข้ามาเอาโมงได้เฉย เบียร์โฮปอีก <laughs> เบียร์โฮปอีกแล้วครับ เสมอได้ไง 2-2 ลุ้นกันยาวๆจนต่อเวลาแน่นอนนะครับแบบนี้ แล้วก็น่าจะหมดเวลาแล้วเนาะ หมดเวลาครับ โอกาสยิงประตูนี่มากกว่านิดหน่อยด้วยเนาะ แต่ต้องมาไล่ตามตีเสมอ2รอบเลยทีเดียว พี่ว่าเนี่ยมันเล่นไม่ดีเลยนะครับเรารูปกับชวายสไตเกอร์ ก็เลยจับมันยืนสลับตำแหน่งกันนะครับยิงไกลลูกนี้ก็ไม่เข้าครับ เบรเม่ก็ เตะมุมแบบ มั่วๆเหมือนจ่ายบอลคืนคู่ต่อสู้ยังไงไม่รู้ครับ เราดูปก็จ่ายพลาดอีกแล้ว รู้สึกว่าจะจ่ายเสียบ่อยไปหน่อยนะ ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับการตั้งค่า AI หรือเปล่า เพราะว่า พี่ก็ไม่ได้ใช้การตั้งค่า AI นี้เนาะ แต่ว่าต้องบอกการตั้งค่า AI เป็นของต้นฉบับเขานะครับ เขาให้แผนมันยังไงพี่ก็ให้ไปตามนั้นแล้วกัน
Everything changes.
ชวายสไตเกอร์ทำชิ่งกับ นั่นหมดเวลาอีกแล้ว พากไม่ทันสักที เครมองฟิส ชวายสไตเกอร์เบียโฮปชวายสไตเกอร์ ไหลมาให้เราดูปไหลมาลูกนี้จะให้โพดอฟสกี้ก็ ลึกไปนะครับ เอฟเฟนแบ็ก ทำชิ่งกับเบียโฮป แทงมาลูกนี้ก็ <laughs> อ้าวยังตัดบอลได้เอฟเฟนแบ็กไหลมาชวายสไตเกอร์ยิงติด แล้วบอลก็ออกไปอีกแล้วครับ เจโรมโบเตงทุ่มไกลมาเราดูปมงชงลูกนี้ก็ เหมือนจะล้ำหน้าไปแล้วครับโอลิเวอร์เบียโฮป เอฟเฟนแบ็กเราดูปชวายสไตเกอร์ยิงไกลลูกนี้ ไกลมากครับ <laughs> ไกลจากเป้าหมายไปมาก เวลาก็เหลืออีกแค่2นาทีเท่านั้นเนาะ จังหวะนี้ ตัดบอลได้อีกแล้วครับ จะสวนได้ไหมครั้งสุดท้ายก็หมดเวลาอีกแล้วครับ ยิงจุดโทษ โลธามาเทอุสปั่นลูกนี้เข้าไปครับ ลุงเปเล่วิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อลูกนี้ นอยเออร์นี่ถึงกับยืนนิ่งเลยทีเดียว ไมเคิลลาดูฟวิ่งเข้ามาซัดเข้าไปตรงกลางครับ โทมัสมูลเลอร์วิ่งเข้ามายิงโอ้โหแสกหน้าฟานเดอร์ซา เสียหมดเลยนะเสียคนหมดเลยแบบนี้ เบรเม่ก็ยังยิงปั่นๆเข้าไปนะ เคดิร่าวิ่งเข้ามายิง ฟานเดอร์ซานี่พุ่งไม่เคยถูกทางเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้ ลาวดูฟนะก็ยังยิงเข้าอยู่ โอลิเวอร์บีโฮปยึกนิดนึงยิงแปรเข้าเสาไปเลยครับ ฟานเดอร์ซานี่หมดสิทธิ์เลยทีเดียวโพดอฟสกี้วิ่งเข้ามายึกหนึ่งทีแล้วก็ยิงเอ้าติดครับ แพ้ไหมเนี่ย ไม่น่ารอดครับ ฟิลิปลามยิงด้วย ไม่รอดครับแพ้จนได้ <sighs> ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติการแข่งกันหน่อยนะครับ เรตติ้งก็สูสีมากนะครับ แถมโอลิเวอร์เบียร์โฮปได้เป็น Man of the Match แต่ว่า เกมนี้ก็ไม่ดีพอที่จะทำให้ทีมชนะนะครับ นี่นะครับ ยิงเข้ากรอบ 10 ครั้งนะครับ อีกฝ่ายยิงเข้ากรอบแค่ 4 ครั้ง แต่ว่าเสมอ 2-2 ได้ยังไงไม่รู้ครับ เป็นการแข่งขันที่เจ็บปวดมากๆ <laughs> ก็ สรุปเลยกันนะครับ ก็เป็นแผนที่ ดีในระดับหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้ที่แพ้นี่ ไม่มีโชคด้วยนะ แล้วก็คู่ต่อสู้นี่ค่อนข้างจะ เลือกนักเตะสาย manager มาค่อนข้างจะครบ แล้วก็ครอบคลุมกว่านะ เพราะฉะนั้น ต้องยอมรับในความพ่ายแพ้นะครับ ไม่มีข้อแก้ตัวอะไรนะ ก็ถือเป็นแผนที่ดีนะ ใครที่จะเอาไปใช้ไปปรับ แก้ตรงไหนก็ ลองคอมเมนต์ถามมาได้นะครับ ถ้าสงสัยยังไง เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ ผมคนป่าป้าบอลต้องขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้ มีเรียนเช้าด้วยเนาะ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าละกัน ใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกดด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ